สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อากาศดีๆนะครับฝนตกอากาศเย็นๆมากินมะพร้าวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับห้าลูกนะครับคอยดูนะครับคืนนี้นะครับ ดูข่าวเมื่อวานนะครับผมลุง วัยหกสิบสี่ปีนะครับกินมะพร้าวทุกวันนะครับผม ได้ วันละ หกถึงแปดครั้งต่อวันครับ <laughs> คอยดูนะครับคืนนี้จะกินมะพร้าวนะครับ จะได้ไหมครับคืนนี้ สองสามครั้งก็พอเนาะครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งเขาเนาะ โอ้ย ลุงเขาวันหยุดได้ตั้งแปด เก้าครั้งวันปกติได้ตั้งสามสี่ครั้ง มันจักแมนบ่เนาะบักเผานี่ ลองดูนะครับ นะครับถ้าได้ผลเดี๋ยวบอกต่อนะครับอืมแกคงได้ผลแล้วนะครับแกเลยบอกต่อนะ <laughs> ไปดูนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้ผลยังไงเดี๋ยวจะบอกต่อนะครับ ว่ากินมะพร้าวแล้วนะครับมันจะรู้สึกยังไงนะครับผม เจ็ดแปดครั้งจริงหรือเปล่านะครับลองดูนะครับเรามาดูกันนะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวนะครับคอยดูนะครับ อืม ไปดูคืนนี้นะครับอากาศหนาวหนาว สบายสบายนะครับฝนตกพรำๆนะครับ เจ็ดแปดครั้งจะได้หรือเปล่านะครับผม ติดตามนะครับผมติดตามนะครับ สู้ๆครับ